สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับค่ำคืนนี้มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทีมน้องใหม่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนจะเปิดบ้านต้อนรับสิงห์บลูเชลซีเจ้าถิ่นของกุนซือสลาเวนบิลลิสกลับขึ้นมาเล่นบนลีกสูงสุดในรอบ สาม ปี แต่ออกสตาร์ทได้อย่างย่ำแย่แพ้ สอง นัดรวด แถมตกรอบฟุตบอลถ้วยคาราบาวครับด้วยการพ่ายจุดโทษให้กับเบรนท์ฟอร์ดเจอกับเชลซีของกุนซือแฟรงค์แลมพาร์ดออกสตาร์ทสองนัดชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง โดยเกมในลีกล่าสุดแพ้ให้กับลิเวอร์พูลศูนย์ประตูต่อสองแต่เชลซีเหลือผู้เล่น สิบ คน ส่วนฟุตบอลถ้วยคาราบาวครับเมื่อกลางสัปดาห์ถล่มบาร์ลี่ไป หก ประตูต่อศูนย์โดยเฉพาะไคฮาวเวสเรียกความมั่นใจด้วยการทำแฮตทริกและเกมนี้น่าจะยึดตำแหน่งตัวจริงโดยประสานงานแนวรุกร่วมกับเมสันเมาท์และติโมแวร์เนอร์ที่จะกลับมาลงล่าตะข่ายหลังจากได้พักในฟุตบอลถ้วยค่ำคืนนี้แน่นอนว่าสลาเวนบิลลิตจะเน้นเกมรับเต็มรูปแบบแต่ดูแล้วไม่น่าจะต้านเกมรุกของเชลซีเอาไว้ได้ผมมั่นใจเชลซีจะเอาชนะได้อย่างแน่นอนอาจจะลุ้นเม็ดสองเม็ดสามได้เลยผมมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Okay. Yeah.